จะต้องกิน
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 ก็คือสหาย
ต้องกิน
สหายกินอะไรข้อก็กินได้
โอเคนะครับ
ดอกไม้กินได้
เจ้าว่าค่อยนี่
ขนาดหนอนมันยังกินเลยหนอนผีเสื้อกินน่ะอะไรก็กินได้หมด ยกเว้นผีเสื้อไม่กิน
เจ้ากินดอกไม้ข้อก็กิน เราก็อันไปขายถ่านน้ำกันเนาะ เจ้าอยู่บ่ขายถ่าน
ป้าจำลอง
เจ้าหูเจ้าอยู่บ่ขายถ่าน
ต้องใส่ต้องให้พี่วัดกิน
เอากันเลยครับนี่หนอนไม่กินนะนี่หนอนไม่กินนะครับ
เม็ดดาวเรืองก็ยังกินเลย
ดีนะต้องกิน
นั่นนั่น
นับถือไหม หนอนผีเสื้อตัว
กำลังจะถามป้าจำลองซะหน่อย
อะไร
รักลุงพลหรือเปล่า
บ่
ไม่รัก ไปกันไปไหนรักลุงพลหน่อย รักลุงพล
ตลอดปีตลอดปี64นะครับแล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะทำมา
ป้าจำลองรักลุงพลไหมครับ
รักไม่รักเขากินไปแล้ว
อ้าว
ขายถ่านเขาไปด้วยกัน
เหรอ
เราไม่จำเป็นต้องไปว่าอันนี้
นี่เด็กเดินกินปะครับ ดอกไม้ครับนะครับดอกไม้นะครับ
ใส่เรื่องลง
หน่อไม้นะฮะดอกไม้นี่
หนอนไม่กินเลย
นี่
เรากินดอกยังเมื่อกี้นี่
ป้าจำลองอยากกินไหมครับ
พี่กินทองอ่ะลุงพล
ดอกครับ
ฮะพี่กินทอง
นี่
เอาไหมพี่เอาทอง
พี่เอาทอง
สุดยอดแซ่บอลังการงานช่าง
พี่เอาทอง
กิน
โอ้ยแซ่บอลังการงานช่างลงสุรินทร์กับบ่บาน
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ
คุณกี่ทองกินได้ไหม
เจ้า ให้ผู้อื่นให้ค่อยนะ
ได้ข้างในเป็นช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลตครับ
ต้องแกะก่อน
ดอกใหญ่อ๋อนี่ดอกใหญ่ดอกใหญ่
แกะก่อนนะครับ เป็นช็อกโกแลตเงินทองนะครับผม
คุณอนุวัฒน์อย่าเพิ่งกินนะต้องแกะนะคะ
ต้องแกะก่อนครับ
แล้วทำไมเราต้องมาถ่ายอยู่มืดมืดตื้อ
บรรยากาศดีมากเลยครับ
บรรยากาศเห็นเนาะ
ๆนะแล้วคนยังบ่ให้อันพ่อนเจ้าเนาะ
โอ้โห ขอบคุณไฟเอาหน่อย
ไปอยู่ตรงนู้นได้ไหม
<laughs>
เขาเห็นเฮาอยู่บ่
ไปทอง
คือหิวแค่เดียวนี่
เอา
เอาเม็ดมาให้กิน
เออ
เนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะไม่แกะนะ
อันไหน
ยาได้ยา
เงินอีหลีเจ้าจะไปกินเฉพาะ
โอ้เคยกินแบบนี้นะกินโมแกะแล้วพอดีเลยจะเข้าโรงพยาบาล
เดี๋ยวค่อยจะให้พรเจ้าเด้อขอให้ชีวิตลุงพลนี่ คนมากินมามากก็ขอให้เจ้าผ่านพ้นพิษอันตรายทุกปวง อย่าให้มาก้ำกายถึงชีวิต
โอ้โห
แล้วก็ขอให้ครอบครัวเจ้านี่เจริญเจริญ
ครับ
พร้อมทั้งป้าจำลองสหายลุงพล
ครับผมสา
นะคะ ลงท้ายได้ลงท้าย เจ้าอย่าลืมได้ลงท้าย
ก็คนที่มีอุปการะคุณก็มีโชคมีลาภกันทุกคน
เราไม่ต้องไปพูดว่าโอ้ยคอยหักลุงพลโอ้ยเขาคอยจะถนอมไปเรียนนะโนพอมแพมเพราะค่อยบ่แม่นบักนิก
นี่
understand understand
ลูกว่าหยังแปลด้วย
เข้าใจเข้าใจ
เอาเค้กเมื่อเอาเค้กเมื่อ
understand
understand Understand.
ไปได้ยังครับกลับได้ยัง
Yes, understand.
Yes.
อันนี้
โอ้ยเต็มเค้กแล้วตอนนี้
น้องนิวตั้งใจทำนะครับวันนี้
เออนะครับสนุกสนานครับ
เจ้าบทว่าแห้งเนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลุงพลด้วยนะคะ
นี่เป็นเค้กน้องนิวทำตั้งใจทำ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
สนุกสนาน
สำหรับคลิปนี้ก็
นะครับดูความรัก
ไม่มีใครเอาเหรียญเลยเหรอ
เอาได้แล้วครับ เอาแบ่งๆกันครับ
ให้เขาแค่นั้น
มีใครจะเอาเหรียญไหม
ใครเอาเหรียญไหม
ถ้าไม่เอาเราเข้าบ้านแล้วนะ
เอาเลยค่ะ
ขอสักเหรียญหน่อยค่ะ
เอาเดี๋ยวผสมไปหนึ่งเหรียญ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ มีใครเอาอีกไหมครับ
นี่ไง
อมแล้วเหรอ
อมแล้วอมแล้วเดี๋ยวค่อยแกะครับแล้วค่อยแกะ
อมไว้ อมไว้ก่อน อมไว้ค่ะ อมไว้ เพราะกลัวจะไม่ได้อีกอ่ะอ่ะคุณอนุวัฒน์ปิดคลิปสิคะ
ครับขอบคุณนะครับ
ยังไม่จบคลิปยังไม่จบคลิปยังไม่ถึงบ้านเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหนึ่งเหรียญพี่ติ๋วอมไว้นะครับ
คุณอนุวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับโชคดีมีความสุขนะครับ
ค่ะ
ต้องกินนะครับเจ
ครับสวัสดีครับ
ยังไม่ไปยังไม่ไป ขอบคุณค่ะ